ใส่เบ็ดเหยื่อตับไก่หมักไข่ ในหมายป่าหญ้าหม่องนี้แทบจะบ่มีคนลง สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักอีสาน ตับไก่ขีดละ 7 บาทครับ เอามาซอยๆๆ หมักด้วยไข่ไก่ ถิ่มไว้จักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยนำไปใส่เบ็ด หมายที่เฮาเลือกสิใส่เบ็ดในมื้อนี้เป็นหมายป่าหญ้าครับ เป็นหมายป่าหญ้าแบบรกๆ แบบนี้เลย อยู่บ้านสิเรียกว่าป่าบัวครับ แล้วก็มีพวกหญ้าเขานกอยู่นำ น้ำลึกตื้นสลับกันไป มีเพียงเข่า มีเพียงเอว วิธีใส่ก็คือเก่าล่ะครับ เบ็ดที่ทางเฮามักใส่ที่สุดในหมายใดก็ตามที่เป็นป่าหญ้า เฮาสิใส่เบ็ดผูกแบบนี้เลย เพราะว่ามันสะดวกและมันรวดเร็วครับ บ่ต้องมีคัน แต่ถ้าไผใส่เบ็ดแบบนี้บ่เป็นก็มีหลงครับ เวลามายาม หมายตรงนี้หญ้ามันรกคักครับ เลยบ่มีผู้ใดมาหากิน ใส่มองก็บ่ได้ครับ เพราะมันรก พอใส่ได้แต่พวกเบ็ดสายเบ็ดป้อมนั่นล่ะครับ แต่หมายแบบนี้ปลิงก็หลายเด้ครับ แต่ถ้าไผย้านปลิงคือสิบ่กล้าลงในหมายนี้ เช้ามาออกมายามเบ็ด ยามรอบเดียวเลยเด้ กลางคืนเฮาบ่ยาม เฮาย้านผี วิธีเก็บก็เก็บง่าย แค่ดึงถกแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ก็ได้ตัวเบ็ดมาแล้วครับ มือข้างหนึ่งถือตะขอเบ็ด คือเหยื่อนี่ปลาไหล ปลาข่อ ปลาดุกสิมักครับ เฮาสิใส่เบ็ดดวงใหญ่ๆ แล้วก็ต่อนตับไก่ต่อนใหญ่ๆ เลย ใส่เบ็ดด้วยเหยื่อตับไก่มันสิเป็นการคัดปลาที่มากินเบ็ด แล้วก็สามารถคัดขนาดปลาที่มากินเบ็ดได้ประมาณหนึ่งเลย ซุมน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่บ่มากินแน่นอน บรรยากาศเช้าๆ 6 โมงกว่านี่ครับ โคตรเย็นเลย ตอนกลางคืนฝนก็ตกลงมานำ เวลายามปลาไหลติดก็สิเอายากแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าปลาไหลมันติดแล้วมันดึงถอยหลัง แล้วมันก็สิเกี่ยวกอหญ้าไว้ ถ้าปลาไหลติดบ่ค่อยได้ตัวเป็นดอกครับ ส่วนถ้าหลังใดเชือกตึงๆ นี่บอกเลย พอได้ลุ้นครับ บางครั้งอาจสิมีหลุดมีขาด เบ็ดหลังนี้เป็นปลาดุกนาขนาดกำลังพอดี เฮาย่างยามมาบ่ไกล หลังนี้เชือกเข่งอิงติ่งเลย เห็นเข่งๆ แบบนี้ทีแรกนึกว่าปลาไหล แต่ส่องลงไปใต้น้ำ โอ้โห มีแต่หัวครับ พี่น้องคิดว่าถืกปลาหยังกินครับ คิดคือผมบ่ ปลาชะโด อยู่หนองนาหม่องนี้มีหลายคัก พอมาถึงหลังนี้ป่าหญ้ามุ่นเอเล่ครับ ตอนแรกเหลียวบ่เห็นโตปลาเด้ เพราะว่าน้ำมันใส แล้วปลามันสิเป็นสีดำ ปลาข่อไซส์งามๆ เลยครับ เหยื่อตับไก่หมักไข่บ่เคยเฮ็ดให้เฮาผิดหวังเลย ใส่เหยื่อนี่บ่เคยได้กลับบ้านมือเปล่า ปลาดุกด้ามที่สองก็มีมา เป็นปลาดุกนาไซส์ส่ำๆ กันกับตัวแรก หลังจากใส่เบ็ดเสร็จเฮาก็ทำความสะอาดแบบนี้ครับ เบ็ดตัวนี้ใส่มาเกือบปีแล้วเด้ นำไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้แล้วค่อยเก็บ ส่วนผลงานมื้อนี้ได้เป็นแกงครับ อากาศยามแลงเย็นๆ แบบนี้ เฮาสิเฮ็ดเมนูต้มปลาข่อใส่ผักกะแยงสดๆ ครับ ต้มน้ำใส่เครื่องลงไป น้ำเดือดก็ใส่เนื้อปลาลงไป ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา ปลาแดก ส่วนปลาแดกที่ใส่ก็ต้องเป็นปลาแดกของรักอีสานครับ ปลาแดกที่มีความนัวความหอม ปรุงอาหารแซ่บง่าย เฮ็ดต้ม เฮ็ดแกง เฮ็ดอ่อม เฮ็ดยำ เฮ็ดตำก็ได้เด้ครับ พอปรุงเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็มีแจ่วบองแจ่วลาวของรักอีสานนำครับ แจ่วก็แซ่บ ต้มปลาก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินผักกะแยงตำดัง มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ แซ่บคักเลยมื้อนี้ เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ